สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยสร้อยข้อมือกับสร้อยคอนะจ๊ะทำเองค่ะ
ดู
แบบอยากโชว์เพื่อนๆนะจ๊ะพี่ชมีทำเองค่ะนี่เพื่อนๆสวยมากคลิปที่แล้วเลย ไปดูกันนะเขาร้อยเองหมดทุกเม็ดเลยค่ะ ลูกปัดสวยงามมาก ฝากเพื่อนๆไปติดตามมาด้วยนะ
แม่ดู
พี่ชามีมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆอีกอ่ะ
ทหาร
ว้ายทหารไหนไหนไหน โอ้โห
Wow.
นี่มันฐานทัพชัดๆเลยนะเนี่ย ดูสิคะโอ้โหมีหลายฝ่ายมากเลยนั่นเพื่อน อันนี้เป็นทหารอุ้ยนี่เขามีป้อมประจำการเนี่ยนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมคะเด็กๆ ป้อมประจำการของทหาร
แล้วถ้าสูงมาก
นี่แล้วก็มีเหล่าทหารกล้าสีเขียวอุ้ยนี่ถือธงถือปืนนะจ๊ะ โอ้ยทำอะไรเนี่ยคนเนี้ย โอ้โห action มากเลยนะจ๊ะว้ายต้นไม้ล้มจ้ะลมพัดแรง <laughs> ว้าย <laughs> เราเอาก้อนหินมาทับต้นไม้ไว้นี่ จะได้ไม่ล้มนะคะ
แม่ดูเขาโยนระเบิด
จ้ะอ๋อคนนี้เขาโยนระเบิดใช่ไหมเนี่ย โอ้โหดูเด็กๆคนนี้ พี่เชอร์มีว่าคนนี้เขาจะโยนระเบิดค่ะอุ้ยจริงๆด้วยระเบิดอยู่ในมือ
ไหน
นี่ไงเนี่ยเห็นไหม อ่ะยืนเฝ้าป้อมไปนะจ๊ะ อันนี้เป็นทีมสีเขียวค่ะเด็กๆและนี่อุ้ยภูเขา มีภูเขาต้นไม้อุ้ยภูเขาวันนี้ไว้แบบว่าเป็นที่กำบังได้เลยนะจ๊ะเวลาต่อสู้กัน
อันนี้เป็นก้อนหิน
ภูเขาก้อนหินนั่นแหละ ส่วนทางด้านโน้น ทหารสีแดงแล้วพี่ชามีฝ่ายนี้เป็นฝ่ายสีแดงค่ะ มีกี่นายเนี่ย1 2อุ๊ยคนนี้เท่มากเลยค่ะโอ้ถือปืนเท่มาก ส่วนคนนี้ล่ะ คนนี้โอ้ยกำลังจะยิง
แม่
คนที่3นะคะ คนนี้คนที่4จะยิงเหมือนกันเลย และคนนี้คนที่5โอ้โหทุกคนนี่แบบถือปืนหมดเลยอะพี่เชอร์มีอันนี้เป็นฝ่ายสีแดงนะจ๊ะ
แม่จ๋าว้าว
ว้ายไหนจ๊ะวิตาดีจังเลย
นั่น นั่น
ไหนเอ่ย โอ้โห เด็กๆว่าวเล็กๆนะคะเล็กมากอยู่ไกลเราอยู่นะ นี่ พี่เชอมีมองเห็นค่ะ <laughs> โน่นว่าวน้อยกำลังลอยเล่นลมอยู่ทางด้านนู้นนะคะ โอ้สงสัยท้ายบ้านค่ะสงสัยจะมีพี่ๆปล่อยอยู่ที่ท้ายบ้านท้ายหมู่บ้านเรานะจ๊ะ หลังจากที่เราแนะนำทหารทั้งสองฝ่ายสีเขียวและสีแดงนะคะมาชมด้านนี้จ้ะโอ้นี่วีนี่มัน ฝ่ายข้าศึกหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขามีเยอะจังเลยเนี่ยดูสิคะสีเหลือง1 2 3 4โอ้โหอันนี้กำลังส่องกล้องเลย จะยิงแล้วนะคะเนี่ย5 6โอ้โหเท่ทุกคน7ว้ายคนนี้เท่มากแม่ชอบคนนี้8โอ้โหเขามีตั้ง8คนนะเด็กๆจ้าลูกนี่ไง1
ไหนเป็ด
2 3 4 5 6 7 8อุ้ยอันนี้มีเยอะกว่าทีมสีแดงกับสีเขียวนะจ๊ะเขาเป็นข้าศึกแน่ๆเลยเนาะพี่เฌอมีเนาะ ใช่ไหมเอ่ยเขาจะมาโจมตีฝั่งสีเขียวเนี่ยแต่ว่าสีเขียวเนี่ยเขามีหน่วยรบพิเศษที่เป็นกองหนุนก็คือสีแดงนะคะอยู่ทางด้านนี้คอยซุ่มโจมตีเผื่อต้องการกำลังเสริมนะคะเด็กๆได้เลยตอนนี้เราแนะนำทีมครบแล้ว
มาเล่นกันเถอะ
ตอนนี้พวกเราทั้งหลายได้ประชุมพร้อมกันแล้วนะว่าเราจะบุกโจมตีฝ่ายทหารฝั่งโน้น เราต้องเอาชัยชนะมาให้ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้นะคะพวกโจรทั้งหลายเนี่ยก็ได้วางแผนกันเพื่อที่จะไปบุกโจมตีฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นพร้อมตั้งรับไหมคะพี่ชามีโอ้พร้อมตั้งรับนะจ๊ะโอ้โห อันนี้เป็นกองหนุนนะพี่ชามีนะถ้าเกิดเขาสู้ไม่ไหวคือสีแดงต้องมาช่วยสีเขียวเลยนะจ๊ะ สีเขียวพร้อมไหมจ๊ะ ตอนนี้ฝ่ายโจรกำลังจะเข้าไปแล้วนะจ๊ะ โอ้นี่ ส่งกองหน้าไปแล้วสองคนปิ้ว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 ตุ่มตุ่มตุ่มติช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 ย่าย่าติชอ๋อคว้างระเบิดติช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 อ๋อระเบิดไปแล้วตู โม กระจายกันหมดอันนี้หนีไม่ทันนะคะเมื่อกี้ฝั่งสีแดงกับสีเขียวกระโดดหนีไปเร็วมากแล้วพี่เฌอมีเนาะโอ้นี่อันนี้สองคนนี้ตายละอ่ะเก็บศพออกมา
เก็บศพ
เดี๋ยวฉันจะไปจัดการเอง รับรองว่าทางโน้นต้องแหลกเป็นจุนแน่นอนนี่ฉันมีปืน ฉันโดนลุม ลาก่อนอายตายอีกหนึ่งแล้วทหารเด็กๆอุ้ยฝั่งนู้นทำไมแข็งแกร่งอย่างเงี้ยคะ อุ้ยฝั่งพี่เฌอมีแบบแข็งแกร่งมากเลยนะเฌอมี โอ้โหสุดยอดมากนะคะ
ปืนแรงไง
ปืนแรงเหรอ โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้ศพของทหารทั้งหลายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อุ้ยแม่ก็หลงข้างนะจ๊ะ ศพของโจรนะคะผู้ก่อการร้ายอยู่ทางด้านนี้ ส่งข้าไปแทนนะนี่ข้าน่ะเท่สุดๆเลยรู้ไหมนี่ปืนอย่างเท่เลยหน่วยก้านก็ดีนะเดี๋ยวจะไปยิงถล่มฝ่ายทหารให้ดู ไปละข้าจะค่อยๆย่องไป ตึ๊ดตึ๊ดหลบตรงต้นไม้ก่อน หลบตรงต้นไม้แอบก่อนตึ๊ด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  โอ้ยข้ายังไปไม่ถึงไหนเลยจะยิงแล้วเหรอ <laughs> อุ้ยใจร้อนนะจ๊ะฝั่งนู้นใจร้อนมาก เดี๋ยวให้ข้าไปแอบก่อนสิ ข้าจะไปแอบตรงก้อนหินก่อน ค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปข้ามีหินเป็นที่กำบังนะ ถ้าจะยิงข้าก็ลุกขึ้นเลย
ตุ้ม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  ไม่แต่ไปเอาตัวไปเลย
ล้มลงเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งค่ะผู้ก่อการร้ายโอ้ยทำไมฝั่งนู้นทำไมชนะเก่งจังเลยอะ
ก็ปืนแรงไง
โอ้ยทำไมแรงอย่างเงี้ย ดูสิฝั่ง
ก็ซื้อมาใหม่ไง
ดูฝั่งนี้สิขนาดคนตั้งเยอะตอนนี้เหลือไม่กี่คนเองอะเนี่ยนอกนั้นตายหมดแล้วอะ ส่งฉันไปเลย ฉันจะไปต่อสู้กับฝ่ายนั่นเองฉันมีระเบิดนะจ๊ะ ฉันมีระเบิด นี่ฉันมีระเบิดก้อนใหญ่นะจ๊ะ <laughs> รับรองทางนู้นน่ะ ระเบิดเป็นจุนแน่นอนนี่ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องไป เตรียมรับไว้ให้ดีนะตูมโอทางโน้นกระเด็นหมดเลยอะเด็กๆดูสิคะอุ้ยทหารตายกี่นายน่ะพี่เฌอมี
หนึ่งคน
โอ้ยหนึ่งคนเองเหรอจ๊ะเจอระเบิดลูก
แม่จ๋าขึ้นมา
เบลเลอร์อะ อุ้ยทหารไม่ตายนี่โอ้ยทหารเก่งโอ้ยปล่อยระเบิดมาด้านนี้ต่อโอ้โหทางด้านนี้ตายแล้วตายอีก
ได้เวลาระเบิดใจ ตุ้ม มีระเบิดอีก ตุ้ม
<laughs> โอ้ทางด้านนี้ ทหารแบบโอ้ยนะคะ
มีระเบิดอีก ตุ้ม
โอ้ยตอนนี้ทหาร ฝั่งโจรนะคะเจอระเบิด โอ้ยเจอระเบิดไม่รอดค่ะเกลี้ยงทั้งกองทัพแล้วค่ะตอนนี้โอ้ สุดยอดมากฝั่งนู้นนะคะโอ้ยดูสิคะทหารทั้งหลายยังอยู่ดีนะจ๊ะโอ้สุดยอดมากสุดยอดมากนี่อันนี้ป้อมทหารแบบคอยคุ้มกันคอยดูแบบลาดลาวนะจ๊ะ โอ้โหสุดยอดมากจ้ะทหารกล้า โอ้
เยี่ยมมาก
ตอนนี้เราเจอข้าศึกบุก <laughs> ข้าศึกเจ๊อ้วนถล่มทหารของเรา <laughs> ลาบเป็นหน้ากองเลยนะคะ
เหลืออีกคนนึง
โอ้โหแล้วตอนนี้นะคะ เรา ผู้ก่อการร้ายที่ตุยไปเมื่อกี้นะเด็กๆก็กลายเป็นซอมบี้ฟื้นคืนชีพนั่นเองและตอนนี้
ซอมบี้บอกว่าเอ๊ะอะไรมันขยับได้อ่ะ
ซอมบี้ทั้งหลาย ใช่ซอมบี้ทั้งหลายจะไปจัดการทหารฝั่งโน้น เอ๊ะนั่นมันอะไรกันพวกเราจะไปถล่มพวกทหารฝั่งโน้นทำไมมันเป็นอะไรก้อนหินตรงนั้นมันถึงขยับได้ฮะ
เราเอง
ทำไมก้อนหินฝั่งนั้นมันกระดึบกระดึบกระดึบได้ฮะแล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบมาแล้วนะจ๊ะกระดึบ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 พวกเราเตรียมตัวซอมบี้ทั้งหลาย เตรียมตัว โอ้อ้าวนั่นมันทหารนั่นเองอ้อ โดนยิงอีกทั้งหมดค่ะ ซอมบี้ทั้งหลายก็ตุยซ้ำซากอีกแล้วนะคะโอ้ยอาจจะสู้ไหวไหมเนี่ยฮะซอมบี้โอ้สุดยอดมากทหารฝั่งนู้นเก่งมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะเราซอมบี้ก็ได้ฟื้นคืนชีพ เข้าแถวเรียงตัวเป็นกองทัพกันอีกแล้วเด็กๆอุ้ยฝ่ายซอมบี้นี่ไม่ยอมแพ้เลยนะคะฟื้นคืนชีพขึ้นอีกรอบเพื่อที่จะไปตีป้อมทหารตรงนั้นนั่นเอง โอ้ยทหารของเราก็วางกำลังแนวหน้าไว้อย่างแบบเข้มงวดเลยนะคะนู่นฝ่ายสนับสนุนกองทัพเสริมก็รอซุ่มโจมตีด้านนั้นค่ะฝ่ายซอมบี้ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
แม่
พวกเราซอมบี้ทั้งหลายพร้อมหรือยัง เรามีเป้าหมายซุ่มโจมตีด้านนู้นนะ นี่เราก็ขยับเข้ามาใกล้มากๆแล้วตอนนี้เรายึดพื้นที่ตรงนี้ได้แล้ว ทีนี้แหละ ป้อมทหารเหล่าทหารทั้งหลายจะต้องเสร็จพวกเราแน่ๆ <laughs> หนึ่งสองสามซุ่มโจมตี และตอนนี้ก็เกิดการชุลมุนกันขึ้นค่ะ เมื่อเหล่าทหารและซอมบี้ทั้งหลายนะคะ ก็ได้โจมตีเพื่อที่จะเข้าไปด้านในป้อมกันค่ะ ย่า พวกข้าซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อย่า จะถล่มป้อมทหารให้ได้อย่าอย่าอย่า
แม่จ๋าตายไปคนหนึ่งเนี่ย
และแล้วทหารก็ต้องสูญเสียกำลังพลไป และเหล่าซอมบี้ก็ตุยกันอีกค่ะ
แม่จ๋าตายอีกคนหนึ่ง
ตุยอีกแล้วจ้าจ้าโอ
ตายคนหนึ่ง้
แต่ก็ยังตีป้อมทหารไม่ได้เลยนะคะ แข็งแกร่งมาก
แม่
ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
Wow.
ก็ได้มีซอมบี้นั้นรอดชีวิตมาอีกหนึ่งตัว ข้าแข็งแกร่ง ข้าแข็งแกร่งมากแล้วก็จะแก้แค้นให้เหล่าพี่น้องของข้าโน่นนอนตายกันเต็มเลยนะ เอ๊ะ ก้อนหินปริศนามาอีกแล้ว มันขยับได้ด้วย โอ้ยมันต้องมาจัดการข้าแน่ๆเลยข้ารู้แล้วว่ามันต้องมีพวกทหารอยู่ข้างในข้าจะเตรียมตัวอยู่ตรงนี้แหละออกมาเลยข้าไม่กลัวหรอก <laughs> มาเลย โอ้นี่ยิงต่อสู้กันเลยมาคนเดียวใช่ไหมโอเค
ยิงยิงครับ
ลอยขึ้นฟ้าเลยค่ะ ตกลงไปกระแทกกับก้อนหินนะคะ ว้า กระเด็นขึ้นมาอีกรอบค่ะ
ก้อนหินตูดมันเจ็บ
แล้วก็ ตกลงไปกระแทกก้อนหินอีกรอบนะคะ
อีก
แล้วก็ลอยขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตกลงไปกระแทกกับก้อนหินโอ้ทีนี้ไม่เหลือละค่ะไม่รอดแน่นอนนะคะเด็กๆโอ้โหในที่สุดเหล่าทหารนะคะก็สามารถปกป้องค่ายทหารอันนี้ไว้ได้นะคะโอ้ยเก่งมากค่ะ พี่เฌอมีจ๋าสนุกไหมลูกโอ้โหถูกใจเลยเนาะวันนี้ได้เล่นทหารเนาะพี่เฌอมีเลือกมาเองเลยค่ะอันนี้เลือกมาโชว์เพื่อนๆนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่เฌอมีบ๊ายบายเพื่อนๆลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บๆค่ะโอ้ยเก่งที่สุดเลยค่ะ
กวาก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 ดูดีดีดีดองดูดีดีดีดองดองดูดีดีดีดอง
โอ้ยมีเต้นโชว์ปิดท้ายให้เพื่อนๆอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ